สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมารายงานข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย WeTV ก็ได้ on air มินิซีรีส์เรื่องใหม่ ลิขิตคมดาบให้กับแฟนๆซีรีส์จีนได้รับชมกันแล้ว โดยคู่พระนางของซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นซุนเจิ้นจวิ้นกับหูอี้เหยา โดยก็จะเริ่ม on air เป็นตอนแรกมาตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และก็จะอัปเดตตอนใหม่ทุกเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันนะ แฟนๆซีรีส์จีนที่ชื่นชอบแนวมินิซีรีส์กระทัดรัด ก็ไปรอรับชมกันได้บนแพลตฟอร์ม WeTV ซีรีส์ลิขิตคมดาบหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Born to Die ก็ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์เรื่องฟู่เหลินบนเว็บไซต์ฉีเตียน ซีรีส์ก็จะเป็นแนวจีน costume โบราณ นางเอกกลับมาล้างแค้น นำแสดงโดยหูอี้เหยา รับบทเป็นซ่งเตี่ยนซิน แม่ทัพหญิงคู่เก่งกล้า ส่วนพระเอกก็จะเป็นซุนเฉินจวิ้นมารับบทเป็นเซินมู่ซือคู่มั่นของนางเอก ส่วนผู้อำนวยการสร้างก็จะเป็นคุณเจียวลี่ลี่นะ ซึ่งคุณเจียวลี่ลี่เธอก็มีผลงานซีรีส์มาแล้วสองเรื่อง ก็คือเรื่อง Give You My Heart ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ Wow Your Little Temper ในปี สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ลิขิตคมดาบก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ตอนจบ แล้วก็ออกอากาศให้รับชมกันแล้ววันนี้บน WeTV สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ลิขิตคมดาบ ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวของซ่งเตี่ยนซิน รับบทโดยหูอี้เหยา นางก็เป็นแม่ทัพหญิงผู้เก่งกาจและสร้างผลงานในสนามรบไว้มากมาย แต่แทนที่จะรับความดีความชอบ กลับถูกคนใส่ร้ายว่าเป็นคนขายชาติ สมคบคิดกับศัตรูเพื่อก่อการกบฏ ฮ่องเต้จึงได้สั่งให้นำกำลังทหารไปจับตัวนาง แต่ว่าระหว่างการต่อสู้นางกลับถูกลูกธนูลึกลับสังหาร และที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ คนที่นำกำลังมาจับกลุ่มนาง กลับเป็นราชครูเซินมู่ซือ ก็รับบทโดยซุนเฉินจิ้น คนรักและก็คู่มั่นของนางเอง ในยามที่ลมหายใจสุดท้ายกำลังจะหมดลง นางก็รวบรวมกำลังขว้างหอกไปบนกำแพงที่เซินมู่ซือยืนอยู่ แต่ว่าที่สุดแล้วด้วยความรักที่มีต่อเขาซึ่งมากมาย นางไม่อาจหักใจสังหารเขาได้ หอกที่พุ่งไปจึงพลาดเป้าออกไปเสียอย่างนั้น ซ่งเตี่ยนซินต้องตายอย่างคับแค้นใจเป็นที่สุด แต่ว่าเหตุการณ์กลับไม่เป็นเช่นนั้น ซ่งเตี่ยนซินกลับฟื้นขึ้นมาในกระโจมของนาง เมื่อเหตุการณ์หกเดือนก่อนที่นางจะถูกใส่ร้ายจนต้องตาย ซ่งเตี่ยนซินนั้นก็ต้องการที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงชะตากรรม และสืบหาตัวคนร้ายที่หมายสังหารนางให้ได้ นางจึงสละตำแหน่งแม่ทัพ แล้วก็มาเปิดหอน้ำชาต้อนรับแขกระดับสูง เพื่อใช้เป็นฐานในการสืบหาข้อมูลจากเหล่าขุนนาง พร้อมทั้งไปขอถอนมั่นกับเซินมู่ซือ แต่กลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเซินมู่ซือราชครูที่ปกติมักทำสีหน้าเย็นชาไร้ความรู้สึกยามนี้นางไร้ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นเพียงเจ้าของหอน้ำชาทำธุรกิจที่คนต่างเหยียดหยามเขากลับมีท่าทางเจ็บปวดรวดร้าวและไม่ยอมถอนมั่นซะอย่างนั้นโดยอ้างถึงความสัมพันธ์ของเขากับนางตั้งแต่ครั้งวัยเยาว์ซ้ำยังย้ำว่าการสมรสนี้เป็นสิ่งที่ฮ่องเต้พระราชทานจะมายกเลิกกันง่ายๆไม่ได้และหลังจากเหตุการณ์นั้นเซินมู่ซือก็วนเวียนอยู่รอบตัวนางไม่เลิกลาความรักที่เซินมู่ซือแสดงออกมานั้นช่างน่าสงสัยหรือแท้จริงแล้วการที่เขามาปรากฏตัวบนกำแพงวันนั้นกลับเป็นคนอื่นที่จัดฉากขึ้นมาเรื่องนี้แท้จริงเป็นเช่นไรกันแน่ใครคือผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังก็ขอเชิญทุกท่านไปรับชมกันต่อได้ในซีรีส์ลิขิตคมดาบ on air แล้ววันนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV โอเคครับวันนี้ผมก็มาแนะนำซีรีส์ลิขิตคมดาบหรือ Born to Die แล้วก็เรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อนสำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ